ศาลเนี่ยมีการชี้แจงบอกว่าคดีนี้มันสืบเนื่องจากกรณีที่ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและคุณอนุสรณ์อมรฉัตร ฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกกับพวกรวมเก้าคนกรณีที่กระทรวงการคลังสั่งให้รับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่เป็นคำสั่งทางปกครองถ้าไม่ชำระกระทรวงการคลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะยึดหรือว่าอายัดทรัพย์สินขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินตามสั่งได้พอคุณยิ่งลักษณ์เห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยฟ้องคดีต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนี่ก็เลยเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยมิชอบด้วยกฎหมายศาลปกครองชี้บอกว่ามีอำนาจเพียงพิพากษาเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวทั้งหมดหรือบางส่วนแต่ไม่มีอำนาจพิพากษาให้คู่กรณีฝ่ายผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนและศาลปกครองสูงสุดก็เห็นว่าคำสั่งพิพาทไม่ชอบด้วยกฎหมายบางส่วนจึงมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งพิพาทเฉพาะส่วนที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเกินกว่า หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทเนื่องจากโครงการ จี ทู จี ค่ะโดยสรุปก็คือว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยไม่ได้มีคำพิพากษาและไม่ได้ออกคำสั่งบังคับให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแต่ว่านี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในการเรียกเงินจากคุณยิ่งลักษณ์ต่อไปเพื่อให้ชัดเจนนะคะก็มีคำอธิบายจากคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์ที่ปรึกษากรรมาธิการการเงินการคลังสภาผู้แทนราษฎรที่ดิฉันก็ได้พูดคุยผ่านทางรายการออนไลน์ไว้แบบนี้ค่ะ
คดีจำนำข้าวเนี่ยคนที่ออกคำสั่งคือฝ่ายรัฐคือกระทรวงการคลัง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นประชาชนเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สามารถโต้แย้งว่าเขาเรียกเกินเขาเรียกไม่ได้เขาเรียกไม่ได้เลยสักบาทเพราะฉะนั้นประเด็นตอนนี้มันยังอยู่จึงอยู่ที่ว่าศาลพิพากษาว่ากระทรวงการคลังอ่ะเรียกไม่ได้ทั้งหมดแต่ที่จะเรียกได้เนี่ยเรียกได้แค่ส่วนนี้หมื่นล้านเนี่ยจึงเป็นหน้าที่และอำนาจของกระทรวงการคลังที่ต้องไปพิจารณาต่อว่าจะเรียกเท่าไหร่ถามว่าทำไมต้องเรียกเท่าไหร่เพราะว่าหลักกฎหมายมีอยู่นะครับว่าคุณเรียกเกินความเป็นจริงไม่ได้ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่ต้องมาอธิบายถอดกันอีกว่ามันไม่ใช่ว่าคำพิพากษาตูมลงมาแล้วตัวเลขต้องเท่านี้นะมันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือผมเนี่ยน่าจะเป็นนักกฎหมายคนแรกๆที่ออกมาพยายามอธิบายว่าคุณอย่าไปรายงานข่าวอย่าไปอธิบายว่าศาลพิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจ่ายเงินเพราะศาลไม่ได้พิพากษาแบบนั้นศาลพิพากษาว่ากระทรวงการคลังเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะไปเรียกค่าเสียหายทั้งหมดจึงเพิกถอนส่วนหนึ่งแต่บอกว่าถ้าจะเรียกได้เนี่ยที่คุณเรียกได้ให้เรียกได้แค่ในกรอบตรงนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
เท่ากับว่าในการเรียกค่าเสียหายนะคะคุณวีรพัฒน์อธิบายเพิ่มเติมบอกทางกระทรวงการคลังเนี่ยต้องไปคำนวณให้ศาลและให้คุณยิ่งลักษณ์เห็นด้วยว่าต้องชดเชยเท่าไหร่ในคำพิพากษาหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบรรทัดสุดท้ายบอกว่ามี keyword ที่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำให้เกิดความเสียหายตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือการละเมิดปล่อยปละละเลยให้กระทรวงการคลังเสียหายจึงต้องชดใช้โดยจะต้องใช้ตามความเป็นจริงดังนั้นนี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่ว่าตัวเลขที่กระทรวงการคลังเคยยื่นความเสียหายเมื่อหลายปีก่อนที่ สามหมื่นห้าพัน ล้านจนศาลกำหนดกรอบออกมาแล้วว่าความเสียหายที่เรียกเก็บได้เนี่ยมันต้องอยู่ในกรอบ หนึ่งหมื่ หมื่นยี่สิบแปด ล้าน แต่จนถึงตอนนี้ความเสียหายตามความเป็นจริงยังอยู่ที่ตัวเลขตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนั้นก็มีการระบายข้าวสมัยคุณภูมิธรรมได้เงินมาอีกแสนล้าน ก็อาจจะต้องเอามาคำนวณต้องหักกลบลบหนี้อย่างไรหรือไม่ เพื่อไม่ให้เกินจากความเสียหายตามความเป็นจริงที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้นะคะคำอธิบายของศาลถึงแม้จะชัดเจนไปแล้วว่าศาลไม่ได้สั่งให้คุณยิ่งลักษณ์จ่าย แต่ความสับสนมันเกิดขึ้นไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว หลังจากที่ศาลมีคำสั่งออกมา เพราะกระทั่งคุณยิ่งลักษณ์เองคุณผู้ชมก็น่าจะจำได้ มีการโพสต์ผ่าน Facebook โอดครวญบอกคงไม่มีเงินจ่ายขนาดนั้น หรือทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เองอย่างคุณนรวิทย์ล่าแหลงก็ดูจะเข้าใจว่าน่าจะต้องจ่ายอย่างนั้นไหม ก็เลยต้องหาช่องทางที่จะยื่นหลักฐานใหม่นั่นก็คือเรื่องของการระบายข้าวโดยคุณภูมิธรรมเอามาหักลบตามท้ายคำสั่งกระทรวงการคลังที่ชี้ว่าสามารถทำได้ เพื่อจะเอาไปเป็นตัวอุทธรณ์คำสั่งศาลใหม่ว่าไม่ต้องจ่าย แต่พอศาลชี้แจงมาแบบนี้แล้ว ยังจำเป็นที่คุณนรวิทย์จะต้องยื่นอุทธรณ์แทนลูกความอย่างคุณยิ่งลักษณ์หรือไม่ คุณวีรพัฒน์ก็บอกว่าอ่ะมันก็ยังเป็นอีกช่องทางที่ทำได้อยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่หลังจากนี้ล่ะค่ะ กรมบัญชีกลางจะต้องคำนวณความเสียหาย แล้วไปเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เรียกความเสียหายจากคุณยิ่งลักษณ์ว่าสรุปจะเรียกความเสียหายเท่าไหร่ หรือจะหักลบกลบหนี้ไม่ต้องจ่ายเลยไหม ซึ่งในทางการเมืองยอมรับเลยว่าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆค่ะ
ค่ะ
แต่ในทางการเมืองเนี่ยมันจะสนุกมากมันไม่สนุกหรอกมันจะปวดหัวมากเลยว่า
ปวดหัว
ถ้าวันนี้เนี่ยรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่เป็นศัตรูคนยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลคุณประยุทธ์ที่ไปยึดอำนาจยิ่งลักษณ์มาเนี่ย
อา
มันก็คงไม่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 มีอะไรซับซ้อนกระทรวงการคลังก็คงจะเรียกต่อเลยเอามาเลยหมื่นล้านถูกไหมครับแต่เผอิญวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนตั้งรัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นหลาน
อืม
หลายของคุณยิ่งลักษณ์แถมเนี่ยเป็นคนที่ถูกกระทำในทางการเมืองมาตั้งแต่เด็กถูกไหมแกก็เห็นว่าความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวแกและครอบครัวแกเป็นอย่างไรตามที่แกมองนะเพราะฉะนั้นถามว่าจะมีโอกาสไหมที่กระทรวงการคลังจะให้ความเป็นธรรมกับคุณยิ่งลักษณ์ก็มี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาให้ความเป็นธรรมคุณยิ่งลักษณ์และคุณยิ่งลักษณ์จ่ายน้อยมากหรือไม่ต้องจ่ายเลยมันก็จะมีขาประจำหน้าเดิมๆนะครับออกมาบอกไม่ได้อย่างนี้กระทรวงการคลังทำผิดหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับชั้นสิบสี่ไม่พอวันนี้จะมารัฐมนตรีคลังด้วยเอาละสิคราวนี้ปลัดกระทรวงการคลังอธิบดีกรมบัญชีกลางท่านรัฐมนตรีคลังเอาละสิเผือกร้อนอีกก้อนก็จะมาถึงท่านในที่สุด
โอ้ สิ่งที่คุณวีรพัฒน์มองเนี่ยมันได้ไกลไม่ได้ไกลจากความเป็นจริงเลยนะคะ เพราะตอนนี้คนที่ติดตามและเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบในโครงการรับจำนำข้าว มาโดยตลอดก็เริ่มขยับเรียกร้องกันไปทางกระทรวงการคลังกับนายกแล้วเหมือนกันนะคะ อย่างใน Facebook ของคุณสมชายแสวงการค่ะเช้านี้โพสต์มาแล้วนะคะ บอกว่าศาลสั่งเบ็ดเสร็จให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ กระทรวงการคลังกับนายกเนี่ยมีหน้าที่ให้สั่งชดใช้หมื่นล้านทันที ถ้าละเว้นก็มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อีกคนนึงแน่นอนคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ ก็โพสต์เรียกร้องให้ทนายความของคุณยิ่งลักษณ์หยุดการสื่อสารว่าศาลไม่ได้บังคับจ่ายก็จะไม่ชดใช้ เพราะพอศาลสั่งออกมาแบบนี้ ทั้งตัวนายกและกระทรวงการคลังก็มีหน้าที่ต้องออกคำสั่งใหม่ ปรับตัวเลขความเสียหายให้สอดคล้องกับคำพิพากษา ตัวเลขที่ว่าคุณหมอวิกรมชี้ว่า คุณหมอวรงค์ชี้ว่า หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้าน และขอให้มีคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมกับรัฐ ถ้าเกิดนายกและกระทรวงการคลังไม่ดำเนินการให้สอดคล้องกับคำพิพากษาของศาลก็ผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องร้อนทางการเมืองสำหรับรัฐบาลเพื่อไทยอีกแล้วล่ะค่ะ